สวัสดีครับ อยู่กับผม X9 นะครับ วันนี้ผมจะมาแจก CMD Premium นะครับทะลุทุกเซิร์ฟเวอร์นะครับเปิดโปรแกรมมาแล้วก็ใส่คีย์เลยนะครับ รอโปรแกรมเสร็จครับ แต่ก่อนโปรแกรมจะเสร็จนะครับ ผมจะมาแนะนำเว็บไซต์ขายโปรแกรมช่วยเล่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Pro FiveM นะครับ Valorant Pro RoV Pro Free Fire นะครับ ของแคกร้านดังใน FiveM ครับ มีหมดนะครับปลดแบนราคาถูกนะครับ นี่นะครับ แล้วเราก็มาดูโปรแกรมกันต่อเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูคลิปช็อตที่ผมเล่นนะครับ โปรรันเสร็จแล้วนะครับ
I can't stop thinking about you โทษจังเลยนะตอนเมาอยู่ บอกแล้วเพลงรักผมเอาสุด ผมยกให้เธอเป็น number one number one หนึ่งในใจเลย one of one เริ่มจะมีผมอยู่ในใจคุณหรือยัง เริ่มจะมีใจให้กับคนคนนี้ยัง Fuck up that bitch เพราะเธอคือ number one ขอชาร์จแบตในไม้ก่อนจะพังกอดเธอเสร็จแล้วเหมือนมีบัฟมีพลัง สิบน้ำก็ทำก่อนจะยัง ต้องฟังไม่ได้ตั้งใจ sorry เธอชวนผมถ่าย story คนนับพันในเช้าผมตายพอดีอะใจมันเต้นดังเลยเป็นชื่อ eyes on me เอาแบงค์พันให้ผมมีจ่ายพอดีกลัวจะผ่านไปมันคนที่เคยผ่านมา
ตายหนึ่งเลย
คนธรรมดาผมไม่ได้เป็นดาราที่ผมไลน์ไปทุกวันแค่อยากให้เธอมาหา เธอคงตามทันและมุกผู้ชายลันลา ตอนกูใจไปทำไมไม่ใจกลับมา เก็บเป็นบทเรียนในทุกๆการจากลา